เคยสงสัยไหมว่า แมวถนัดซ้ายหรือขวาเหมือนมนุษย์ไหมคำตอบคือ ใช่ และมันน่าสนใจกว่าที่คิด นักวิจัยพบว่า แมวมีข้างที่ถนัดจริง ๆ เหมือนคนและสุนัข วิธีลองง่ายมาก แค่วางขนมหรือของเล่นไว้ตรงกลาง แล้วดูว่าแมวหยิบด้วยขาหน้าข้างไหนเป็นอันดับแรก งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์และเมลเบิร์นพบว่า แมวเพศผู้ส่วนใหญ่จะถนัดขวาประมาณ 60%ในขณะที่แมวเพศเมียมีแนวโน้มถนัดซ้ายมากกว่า นักประสาทวิทยาอธิบายว่า การใช้ข้างไหนบ่อย สมองซีกที่ควบคุมด้านนั้นจะพัฒนาเด่นขึ้น เหมือนเราใช้มือข้างเดิมซ้ำๆจนกลายเป็นมือถนัด อยากลองกับแมวที่บ้านไหม ให้ทดสอบหลายสถานการณ์ เช่น เอื้อมหยิบของ เล่น จับขนม ทำต่อเนื่องอย่างน้อย 2 สัปดาห์ เพราะอารมณ์ สุขภาพ และอายุอาจทำให้ผลเปลี่ยนได้ ถ้าลองแล้วแมวคุณถนัดซ้ายหรือขวา คอมเมนต์บอกกันหน่อย กดติดตามไว้แล้วมาเปิดโลกแมวไปด้วยกันค่ะ